สวัสดีค่ะ พบกับ Super Car by Natcha นะคะ วันนี้นะคะเราจะมารีวิวตัว เก้าหนึ่งหนึ่ง Carrera นะคะ รถสปอร์ตโฉมใหม่ล่าสุดนั่นเองนะคะ ที่ได้รับเป็นฉายาเจ้าชายกบนะคะ และแน่นอนนะคะว่าราคานั้นน่าจับจองมากๆเลย แค่ เก้าจุดเก้า ล้านบาทเท่านั้นคุณก็สามารถเป็นเจ้าของได้แล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาชมกันเลยดีกว่าค่ะว่าออปชันการใช้งานต่างๆนะคะ ว่ามีอะไรบ้างนะคะ ไปชมกันเลยค่ะ
ด้วยดีไซน์หลักๆนะคะ ภายนอกยังคงเก็บความเป็นเอกลักษณ์ไว้เป็นส่วนใหญ่ ไม่ว่าจะเป็นรูปทรงตัวถังชุดไฟหน้า ยังคงเป็นเจ้าชายกบอยู่เช่นเคยค่ะ และแน่นอนนะคะ เขายังแฝงความทันสมัยมากยิ่งขึ้นด้วยนะคะ ตามด้วยไฟท้ายดีไซน์ใหม่ตามเอกลักษณ์ปอร์เช่ยุคใหม่นะคะ คือแบบยาวเชื่อมต่อกันพร้อมไฟเบรกแบบ แอล อี ดี ข้างละสี่จุดค่ะ สวยมากๆเลยค่ะ
ตามด้วยเอกลักษณ์ใหม่ถัดมานะคะ บริเวณกระจกด้านท้ายนะคะ ที่มาพร้อมไฟเบรกและครีบช่องดักอากาศนะคะ ซึ่งถ้านับจะได้ข้างละเก้านะคะ และไฟเบรกสองครีบใหญ่นะคะ ตามรหัสของรถ เก้าเก้าสอง ค่ะ สำหรับ Porsche เก้าหนึ่งหนึ่ง Carrera โฉมใหม่นะคะ ติดตั้งเครื่องยนต์เบนซินสูบนอนบ็อกเซอร์ หก สูบค่ะ ความจุ สามจุดศูนย์ ลิตรเทอร์โบคู่ ให้กำลังสูงสุด สามร้อยแปดสิบห้า แรงม้านะคะ อยู่ที่ หกพันห้าร้อย รอบต่อนาทีนะคะ และแรงบิดสูงสุด สี่ร้อยห้าสิบ นิวตันเมตรทีเดียวเลยค่ะ และที่สำคัญนะคะ ส่งกำลังด้วยเกียร์อัตโนมัติแบบคลัตช์คู่นะคะ แปด สปีด พี ดี เค นะคะ และระบบขับเคลื่อนล้อหลังค่ะ สำหรับสมรรถนะของเครื่องนะคะ ในรุ่นคูเป้นะคะ สามารถเร่งความเร็ว ศูนย์ถึงร้อย นะคะ ได้ในเวลา สี่จุดสอง วินาทีเลยค่ะ สำหรับ เก้าหนึ่งหนึ่ง รุ่นโฉมใหม่นะคะ ติดตั้งล้ออัลลอยขนาด สิบเก้า นิ้วสำหรับคู่หน้านะคะ และล้อขนาด ยี่สิบ นิ้วคู่หลังค่ะ ติดตั้งระบบเบรกแบบ สี่ พอร์ตนะคะ พร้อมขานเบรกขนาด สามร้อยสามสิบ มิลลิเมตร และคาลิปเปอร์เบรกสีดำค่ะ
ค่ะ ตอนนี้นะคะเรามาอยู่กันที่ภายในของตัว เก้าหนึ่งหนึ่ง Carrera นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะคะว่าการออกแบบดีไซน์แล้วก็ออปชันการใช้งานต่างๆมีอะไรกันบ้าง เดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะ
สำหรับห้องโดยสารภายในของตัว เก้าเก้าสอง นะคะ ที่เขาออกแบบดีไซน์ใหม่ได้อย่างหรูหราทันสมัยและลงตัวนะคะ แน่นอนว่าเขาก็ยังคงความคลาสสิกของตัว เก้าหนึ่งหนึ่ง อยู่เช่นกันค่ะ ที่โดดเด่นเลยนะคะ ก็จะเป็นหัวเกียร์ดีไซน์แบบใหม่นะคะ เป็นหัวเกียร์แนวตั้งขนาดเล็กที่จับกำลังพอดีมือนะคะ และก็ใช้งานค่อนข้างง่ายค่ะ ออปชันที่ได้มานะคะ เขาก็จะให้มาเป็นเบาะปรับไฟฟ้า สิบสี่ ทิศทางเลยนะคะ ปรับได้แล้วก็นั่งได้สบายมากๆเลยค่ะ ตามด้วยลำโพง Bose นะคะ ที่เราให้มาเป็น standard ฟังเพลงได้แบบจุใจจัดเต็มกันเลยทีเดียวนะคะ สำหรับตัว เก้าเก้าสอง standard นะคะ คุ้มมากๆค่ะ ภายในนะคะ มีการปรับเปลี่ยนแผงแดชบอร์ดใหม่นะคะ เอกลักษณ์คงเดิมแต่เพิ่มเติมคือความทันสมัยทั้งจอแสดงผลกลางแบบใหม่ขนาดใหญ่ สิบจุดเก้า นิ้วกันเลยทีเดียวค่ะ สามารถที่จะเปิดดู Navigator นะคะ ค้นหาเส้นทางว่าเราอยากจะไปที่ไหนยังไงนะคะ สำหรับหน้าจอ พี ซี เอ็ม โฉมใหม่นะคะ ที่เราสามารถปรับเปลี่ยนโหมดขับขี่ได้ตามใจชอบผ่านหน้าจอนี้ได้เลยนะคะ เราสามารถที่จะปรับอุณหภูมิ สอง โซนได้เลยนะคะ เราสามารถที่จะเชื่อมต่อบลูทูธนะคะ Apple CarPlay ค่ะ ซึ่งเป็นการใช้งานที่ง่ายมากๆเลยนะคะ ตามด้วยห้องโดยสารด้านท้ายนะคะ ที่เขาออกแบบมาถึงแม้ว่าจะดูไม่ได้กว้างมากเท่าไหร่ แต่พอเราได้นั่งจริงๆแล้วนะคะ กลับกลายเป็นว่าเรานั่งได้ดีนั่งได้สบายระดับหนึ่งเลยนะคะ และเขาก็ออกแบบมาให้เราสามารถบรรจุของได้ใส่ถุงกอล์ฟได้ บอกเลยว่าเป็น เก้าเก้าสอง ที่ใช้ในชีวิตประจำวันได้ดีมากๆเลยค่ะ
ค่ะ เป็นไงบ้างคะสำหรับการรีวิวตัว เก้าหนึ่งหนึ่ง Carrera นะคะ บอกเลยนะคะว่าออปชันการใช้งานต่างๆนั้นจุใจจัดเต็มมากๆเลยนะคะ และที่สำคัญนะคะ ราคาอยู่แค่ เก้าจุดเก้า ล้านบาทเท่านั้นนะคะ ย้ำนะคะ เก้าจุดเก้า ล้านบาทเท่านั้นนะคะ คุณก็สามารถเป็นเจ้าของได้แล้วนะคะสำหรับเจ้าชายกบนั่นเองนะคะ หากลูกค้าท่านไหนนะคะ สนใจนะคะ สามารถติดต่อ Ivy ได้เลยนะคะ ตามเบอร์โทรด้านล่างนี้นะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ Ivy ต้องขอจบเพียงเท่านี้ค่ะ ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ